สวัสดีค่ะ ดีมจากเพจที่ดินราคาถูกราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ วันนี้ดีมจะพาเที่ยวชม บ้านสวนพร้อมที่ดินค่ะ เนื้อที่2ไร่2งาน อยู่ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีค่ะ ด้านหน้าติดถนนลาดยาง ที่ดินเราอยู่ในแหล่งชุมชนนะคะ มีเพื่อนบ้าน เป็นบ้านสวนพร้อมที่ดินปลูกผลไม้หลากหลายชนิดไว้เต็มพื้นที่เลยค่ะ ด้านหน้าก็ปลูกพวกไม้ดอกไม้ประดับไว้แล้วนะคะ ตัวบ้านพร้อมเข้าอยู่ได้เลย เหมาะที่จะเป็นบ้านสวนบ้านพักตากอากาศมากๆเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้ดิมจะพาเที่ยวชมบรรยากาศรอบๆที่ดินแล้วก็ภายในบ้านนะคะ บ้านเป็นบ้านชั้นเดียวยกสูงเลยค่ะ มี2ห้องนอน 1ห้องครัว 1ห้องน้ำ 1ห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วก็เป็นห้องโถง ด้านหน้าค่ะ ก็มีบ่อน้ำตกด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลย เก็บของเข้ามาอยู่ได้เลยค่ะ บ้านพร้อมอยู่ได้เลย เป็นโฉนดนสสี่จครุฑแดงพร้อมโอนเลยนะคะ ราคาขายยกแปลงพร้อมบ้านพร้อมที่ดินเลยค่ะ เพียง 3,500,000 บาท สามารถซื้อสดก็ได้หรือว่าจะยื่นกู้ธนาคารก็ได้นะคะ บรรยากาศดี บริเวณรอบๆเป็นวิวเขาวิวทุ่งนาเลยค่ะ ปลูกผลไม้ ปลูกต้นไม้ไว้หลากหลายชนิดเลย หาของทานสะดวกสบายเลยค่ะ ด้านข้างก็สามารถจอดรถได้หลายคัน ส่วนด้านหลังก็มีโรงจอดรถสามารถจอดรถในร่มได้ประมาณ3คันค่ะ ส่วนด้านหลังที่ดินเราก็มี ปลูกพวกต้นไม้ทำสวนขุดร่องสวนไว้แล้วนะคะ ภายในบ้านมีแอร์ทั้งหมด5ตัวเราก็แถมให้กับบ้านไปเลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลย บ้านพร้อมเข้าอยู่ได้เลย ถือว่าเป็นบ้านสวนในฝันเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้บ้านหลังนี้นะคะ ปลูกผลไม้พร้อมเก็บผลทานได้เลย มีทั้งพืชผักสวนครัวหลากหลายชนิดเลยค่ะ ด้านข้างนะคะ ตรงนี้เป็นห้องเก็บของ แล้วก็มีห้องน้ำกับห้องอาบน้ำอยู่ด้านนอกนะคะ ส่วนบ้านอีกหลังหนึ่งก็เป็นห้องสำหรับ พักผ่อน กันค่ะ ตรงนี้เป็นห้องอาบน้ำด้านนอกนะคะ ส่วนในตัวบ้านใหญ่ก็ยังมีห้องน้ำอยู่ค่ะ นี่ค่ะสำหรับรับแขกได้เลยนะคะ ช่วงหน้าหนาวแถวนี้บรรยากาศดีเลยค่ะ เหมาะที่จะเป็นบ้านสวนชวนเพื่อนๆมาสังสรรค์ช่วงเสาร์อาทิตย์หรือว่าช่วงหน้าหนาวก็ได้นะคะ นี่ ด้านข้าง ก็มีห้องนะคะสำหรับร้องคาราโอเกะนั่งเล่นได้หมดเลยค่ะ นี่ค่ะ ด้านในก็เป็นห้องโล่งๆเลยนะคะ นี่ เป็นห้องสำหรับสังสรรค์ หรือว่าจะให้เพื่อนมาพักผ่อนช่วงเสาร์อาทิตย์ก็ได้นะคะ หรือว่าจะมาปาร์ตี้กันช่วงฤดูหนาวก็ได้นะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศภายใน ห้องนะคะ เดี๋ยวดีมพาไปเที่ยวชมสวนที่อยู่ด้านหลังของบ้านกัน มีที่นั่งเต็มเลยค่ะ ไว้นั่งพักผ่อน มองเห็นทิวภูเขาสวยๆ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ ทานหมูกระทะ ทานข้าว หรือว่าสังสรรค์กันได้เลยนะคะ ต้นไม้เยอะมากๆ ร่มรื่น บรรยากาศดีค่ะ ไม่ต้องปลูกต้นไม้อะไรเพิ่มเติมเลย ต้นไม้ทุกต้นนะคะ ที่ปลูกในที่ดินพร้อมเก็บผลทานได้หมดเลยค่ะ มีมะม่วงเขียวเสวย มะม่วงฟ้าลั่นนะคะ มะม่วง R2E2 แล้วก็ขนุนกล้วย พืชผักสวนครัว เต็มพื้นที่เลยค่ะ นี่บรรยากาศดีนะคะ แถวนี้อยู่ในแหล่งชุมชนเลย ไม่มีฟาร์ม ไม่มีโรงงาน เหมาะที่จะเป็นบ้านสวน บ้านพักต่างอากาศ บ้านอยู่หลังเกษียณก็ได้นะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศรอบๆ ตัวบ้าน บ้านชั้นเดียวยกสูง น้ำประปาสาธารณูปโภคทุกอย่างพร้อมเลยค่ะ นี่ค่ะ ปลูกต้นไม้ไว้หลากหลายชนิดเลย ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยค่ะ พร้อมที่จะเข้ามาเป็นบ้านสวนได้เลยนะคะ ส่วนด้านหลังก็มีศาลานั่งเล่นนะคะ แล้วก็มีปลูกต้นไม้ไว้เต็มพื้นที่เลยค่ะ นี่ ปลูกทั้งไม้ดอกไม้ประดับไว้เลยค่ะ นั่งเล่น นั่งดื่มกาแฟได้เลยนะคะ บรรยากาศดีค่ะ นี่ค่ะ ภายในที่ดินนะคะ เราก็ขุดร่องน้ำเป็นรูปตัวยูไว้เลี้ยงปลา แล้วก็นำน้ำไว้ทำการเกษตรทำสวนได้เลยค่ะ แถวนี้ที่ดินอยู่ในเขตชลประทานนะคะ แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์มากๆ ถัดจากที่ดินเราไปประมาณสัก 50 เมตร ก็ติดกับลำห้วยสาธารณะเลยค่ะ ส่วนแนวร่องสวนนะคะ ก็ปลูกทั้งพวกฝรั่งมะม่วงมะพร้าว พืชผักสวนครัวต่างๆค่ะ เลี้ยงปลา แล้วนำน้ำตรงนี้นะคะ มารดน้ำต้นไม้ได้เลยค่ะ วิวภูเขาอยู่ด้านข้างของที่ดินเลย ท่านใดที่กำลังมองหา บ้านสวน พร้อมที่ดินลักษณะนี้อยู่นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ หรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวันเลย บ้านสวนพร้อมที่ดินค่ะ เนื้อที่ 2ไร่ 2งาน อยู่ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีค่ะ ผลไม้นะคะ เก็บผลทานได้ทุกต้นเลย มะกรูด มะนาว พืชผักสวนครัวทุกอย่างแทบจะไม่ต้องเสียเงินไปซื้อพวกพืชผักผลไม้เลยนะคะ เก็บทานในสวนเราได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ต้นมะม่วง R2E2 นะคะ ก็ลูกใหญ่เลย นี่ค่ะ บรรยากาศรอบๆ เพื่อนบ้านแถวนี้นะคะ ส่วนมากก็เป็นที่อยู่อาศัย บ้านสวนแล้วก็ทำนากันค่ะ เพราะว่าอยู่ในเขตชลประทาน แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์มากๆค่ะ มีน้ำตลอดทั้งปีเลยนะคะ ส่วนอันนี้เป็นมะม่วงเขียวเสวยค่ะ ก็เก็บผลทานได้เลย มะพร้าวนะคะ ก็เป็นมะพร้าวน้ำหอม ท่านใดที่ชอบที่ดินลักษณะนี้อยู่นะคะ นัดชมได้ทุกวันเลยค่ะ ถือว่าเป็นบ้านสวนในฝันเลยนะคะ เพราะว่าไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลย ปลูกต้นไม้ ปลูกผลไม้ ปลูกทุกอย่างไว้ให้ครบแล้วค่ะ ภายในที่ดิน 2ไร่ 2งานนะคะ ก็ล้อมรั้วลวดหนามไว้แล้ว หลักเขตหลักหมุดของที่ดินค่ะ มีครบทุกจุดเลย เป็นโฉนดนส4จขุดแดงพร้อมโอนเลยค่ะ จะยื่นกู้ธนาคารก็ได้นะคะ หรือว่าจะซื้อสดก็ได้ ราคาขายยกแปลงเพียง 3,500,000 บาทเท่านั้นค่ะ ฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนทั้งหมดเลยนะคะ ร่องสวนของเราขุดเป็นทรงตัวยูค่ะ นี่มีแหล่งน้ำแบบนี้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ แถวนี้ นี่ค่ะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ หรือว่าติดต่อ 0870060727 ค่ะ หรือ ID Line ดีมขันตา หรือในเพจที่ดินราคาถูก ราชบุรี กาญจนบุรีได้เลย น้ำใสสะอาดน่าเล่นมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่มีเด็กๆก็เหมาะมากๆเลยค่ะ ที่จะเป็นบ้านสวนพาเด็กๆมาเล่นน้ำ ปลูกต้นไม้ ทำสวนทำการเกษตรกันช่วงเสาร์อาทิตย์ได้เลยนะคะ จากกรุงเทพค่ะ เริ่มต้นที่ขนส่งสายใต้ใหม่ มายังบ้านเราอยู่ที่ 81 กิโลเมตรค่ะ จากร้านอาหารครัวลุงลงนะคะ อยู่ที่ 3 กิโลเมตร จากโรงพยาบาลบ้านโป่ง อำเภอบ้านโป่งนะคะ ห่างจากที่ดิน ห่างจากบ้านอยู่ที่ 18 กิโลเมตรค่ะ นี่ค่ะ ปลูกต้นไม้ไว้เต็มพื้นที่เลย แหล่งน้ำดี ด้านข้างนะคะ ก็เป็นบ้านพักตากอากาศของเพื่อนบ้านเช่นเดียวกัน ที่ดินเราล้อมรั้วลวดหนามไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนด้านหน้าก็มีประตูมีทุกอย่างพร้อม เพื่อนบ้านก็น่ารักเลยค่ะ เราแถมโซลาร์เซลล์ที่อยู่ในที่ดินให้ทั้งหมดเลยนะคะ ที่ดินถ่ายทำทั้งหมดนี้อยู่ในที่ดินเรายกให้ทั้งหมดเลยค่ะ เพียงราคาแค่ 3,500,000 บาทเท่านั้น ฟรีแอร์ทั้งหมด 5 ตัวเลยนะคะ ที่อยู่ในบ้าน ไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ทุกอย่างเราให้ไว้ทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลย เก็บกระเป๋าพร้อมที่จะเป็นบ้านสวนบ้านพักตากอากาศได้เลยค่ะ ส่วนตรงนี้ก็เป็น ห้องสังสรรค์ก็ได้นะคะ นี่มองเห็นวิวภูเขา วิวทุ่งนา บรรยากาศดีค่ะ มีที่นั่งเล่นนะคะสำหรับทานข้าว ดื่มกาแฟได้เลย หรือว่าชวนเพื่อนๆมาสังสรรค์ช่วงเสาร์อาทิตย์ก็ได้นะคะ นี่ค่ะบรรยากาศดี เขียวสบายตาเลยค่ะ หาของทานก็สะดวกสบายเลยนะคะ ตลอดเส้นทางจากถนนสายหลักค่ะ เข้ามายังที่บ้านก็มีร้านค้าของชาวบ้านตลอดเส้นทางเลย หาของทานสะดวกสบายนะคะ มีทั้งร้านค้า ร้านอาหารพร้อมเลยค่ะ สามารถเข้าออกได้หลายเส้นทางด้วยนะคะ ส่วนด้านหน้าบ้านก็มีบ่อน้ำพุเลยค่ะ เป็นบ้านชั้นเดียวยกสูงนะคะ ตรงนี้ก็เป็นมุมนั่งเล่น มองเห็นวิวภูเขาเช่นเดียวกันค่ะ ตัวบ้านพร้อมเข้าอยู่ได้เลย ด้านข้างก็มีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยวเลยนะคะ เพราะว่าบ้านเราอยู่ในแหล่งชุมชนเลย ปลูกไม้ดอกไม้ประดับไว้เต็มพื้นที่เลยค่ะ เดี๋ยวดิมพาเข้าไปชมด้านในของบ้านกันนะคะ นี่บ้านมีทั้งหมด 2 ห้องนอนค่ะ 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องดูทีวี แล้วก็เป็นห้องโถงโล่งๆเลย นี่ ปูตีฝ้าปูกระเบื้องทุกอย่างพร้อมเลยค่ะ นี่ค่ะ เดินเข้ามาด้านขวามือห้องแรกก็เป็นห้องนอนค่ะ มองเห็นวิวภูเขาแล้วก็วิวสวน ที่อยู่ด้านหลังของที่ดินด้วย โรงรถก็อยู่ด้านหลังของบ้านนะคะ สามารถจอดรถได้ประมาณ 2-3 คันเลยค่ะ ที่อยู่ในร่ม ส่วนด้านข้างก็มองเห็นวิวภูเขา นี่ ทุกอย่างทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ส่วนตรงไปนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นห้องนั่งชมทีวีค่ะ ส่วนด้านขวามือเลี้ยวเข้ามา ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ แล้วก็ห้องครัว แล้วก็ห้องนอนอีก1ห้องค่ะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นห้องนอนนะคะ ห้องนอนนี้จะเล็กกว่าห้องนอนแรกค่ะ แต่ก็จะมองเห็นวิวภูเขาได้เหมือนกันเลย เป็นห้องครัวนะคะ แล้วก็ห้องน้ำ นี่ค่ะ ห้องน้ำ มีทุกอย่างไว้พร้อมเลยค่ะ ส่วนตรงนี้เป็นห้องครัวนะคะ บ้านสร้างได้ไม่นานเลยค่ะ ทุกอย่างยังใหม่ เจ้าของคุณลุงคุณป้าดูแลอย่างดีเลยค่ะ ส่วนด้านในตรงนี้ก็ยังมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะคะ นี่ค่ะ เหมาะมากๆเลยค่ะ ที่จะเป็นบ้านสวน บ้านพักต่างอากาศนะคะ บ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้ ถือว่าเป็นบ้านสวนในฝันเลยก็ว่าได้นะคะ ถ้าให้คะแนนเต็ม 10 สำหรับบ้านสวนหลังนี้ดิมให้ 10 คะแนนเลยค่ะ เพราะว่าบรรยากาศดี วิวเขา ต้นไม้เยอะ ร่มรื่น ผลไม้หลากหลายชนิดสามารถเก็บผลทานได้ทุกต้นเลยค่ะ ตัวบ้านก็สร้างมาอย่างดีเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็น ห้องดูหนังค่ะ นี่เป็นห้องดูหนัง ห้องโฮมเธียเตอร์นะคะ แอร์เราแถมให้หมดเลยค่ะ ทั้งบ้าน 5 ตัวที่อยู่ในบ้านค่ะ ทำทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลย ด้านหน้าก็มองเห็น วิวด้านหน้าบ้าน แล้วก็มีประตูนะคะ สามารถออกไปยังด้านหน้าบ้านด้วยก็ได้นะคะ ตรงนี้นี่ ออกไปได้เลย บ้านชั้นเดียวยกสูงนะคะ แถวนี้น้ำไม่ท่วม ติดกล้องวงจรปิดไว้ทั้งหมดด้วยนะคะ อันนี้เราก็แถมให้ทั้งหมดเลยค่ะ ประตู รั้ว ลวดหนาม กันยุงทุกอย่างมีให้พร้อมเลยค่ะ ส่วนด้านหน้าบ้านก็ปลูกพวกพืชผักสวนครัวต่างๆไว้เยอะเลยนะคะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ หรือว่าติดต่อนัดชมกับดีมได้ทุกวันเลย บ้านสวนพร้อมที่ดินค่ะ เนื้อที่ 2 ไร่ 2 งาน อยู่ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีค่ะ ราคาขายเพียง 3,500,000 บาทเท่านั้นนะคะ บ้านเลขที่พร้อม สาธารณูปโภคพร้อม แถมแอร์ให้ฟรี 5 ตัวค่ะ สระน้ำ สระน้ำพุด้านหน้ามีให้พร้อม ปลูกต้นไม้ทุกต้นพร้อมเก็บผลทานได้เลย ด้านหน้า ติดถนนลาดยางด้วยค่ะ ที่ดินเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะ หน้ากว้าง ติดถนนลาดยางอยู่ที่ 26 เมตรค่ะ หันหน้าไปทางทิศเหนือ ความลึกของที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ที่ 139 เมตรค่ะ ด้านหน้าก็ปลูกพวกมะม่วง ชมพู่ พืชผักสวนครัวไว้เต็มพื้นที่เลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยค่ะ บ้านสวนพร้อมที่ดินแปลงนี้ ถือว่ามีครบจบในที่เดียวเลยนะคะ ดิมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านพร้อมที่ดิน หรือว่าเป็นที่ดินเปล่าๆ โซนจังหวัดราชบุรี หรือว่าจังหวัดกาญจนบุรีอยู่ค่ะ สอบถามข้อมูลกับดิมได้เลยนะคะ หรือว่า นัดชมได้ทุกวันเลยค่ะ บ้านสวนพร้อมที่ดินค่ะ ถือว่าเหมาะมากๆเลยนะคะ ที่ดินบ้านสวนแปลงนี้ บ้านสวย พร้อมอยู่ ผลไม้รากไม้ทุกอย่างพร้อมเลยค่ะ ราคาขายเพียง 3,500,000 บาทเท่านั้น ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ